ยางเป็น Bridgestone นะครับยางปีเดียวกับตัวรถนะครับปี 2023 ใช้งานได้อีก 2 ปีมีแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้แทบไม่ได้วิ่งเลยครับคุณผู้ชม สวยสวยมากคุณผู้ชมรถคันนี้ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับเลขไมล์ 9,900 โลเท่านั้นโอ้โหอัตราเร่ง โอ้โห อัตราเร่งสุดยอดเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะสภาพแบบนี้ไมล์ไม่ถึงหมื่นแบบนี้นะครับหาไม่ได้นะครับที่สำคัญนะครับรถมือเดียวป้ายแดงใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมเต่าBIGCARนะครับมีรถใหม่ๆประหยัดประหยัดน้ำมันนะครับสำหรับราคาน้ำมันตอนนี้ที่มันแพงขนาดนี้นะครับรถคันนี้ประหยัดน้ำมันทาง Honda นะครับเคลมมาถึง 25 กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Honda นะครับ HR-V นะครับปี 2023 1.5 e:HEV EL คันนี้ใหม่ๆแบบนี้เลขไมล์ 9,900 กิโลเมตรเท่านั้นนะคุณผู้ชมประกันศูนย์ 3 ปีนะครับ 100,000 กิโลยังเหลือแน่นอนถึงปี 2026 เลยนะสำหรับเจ้า HONDA HR-V คันนี้นะครับโอเคด้านหน้าเลยนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดู detail รายละเอียดกันโลโก้ Honda นะครับจะเป็นโลโก้ตัว H แล้วก็จะมีขอบสีฟ้าๆมาให้ นะครับเพราะว่ารถคันนี้จะเป็น e:HEV จะมีขอบสีฟ้าๆตรงนี้มาให้เอาเรียบร้อยแล้วนะครับสวยงามนะคุณผู้ชมกระจังหน้าเป็นสีดำสนิทเลยนะครับสวยมากๆคุณผู้ชมไฟใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ ยางเป็น Bridgestone นะครับยางปีเดียวกับตัวรถนะครับปี 2023 ใช้งานได้อีก 2 ปีมีแน่นอนเพราะว่ารถคันนี้แทบไม่ได้วิ่งเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับสีดำสนิทสนิทสวยๆแบบนี้เงาๆแบบนี้ตั้งแต่หัวรถยันหางรถเลยนะคุณผู้ชมนี่นะครับกระจกมองข้างก็เป็นสีเดียวกับตัวรถสีดำมีไฟเลี้ยวในตัวเรียบร้อยแล้วเมื่อเปิดจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับดำดุนะคุณผู้ชมรถคันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างและแผงประตูกันนะครับด้านหน้าฝั่งซ้าย แผงประตูใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม โอ้โหเม็ดอาร์ก็ เดิมสนิทนะครับ เดี๋ยวเรามาดูแผ่นเพจด้านล่างด้วยครับคุณผู้ชมแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีประวัติเคลมเลยนะ ใครที่อยากได้รถป้ายแดงอยู่ก็คันนี้ก็ตอบโจทย์นะครับ ป้ายแดงไป 200,000 บาทเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะคุณผู้ชม โอ้ยสวยใหม่กริบเลยคุณผู้ชมเหมือนได้รถป้ายแดงก็ว่าได้เลยนะคุณผู้ชมมาดูด้านหลังกันบ้างนะครับไฟท้ายสวยๆใหม่ๆแบบนี้เลยโลโก้ด้านหลังเป็นตัว H แล้วก็มีขอบสีฟ้าก็คือเป็นตัว eHEV นั่นเองนะครับด้านหลังมี parking sensor มาให้2จุดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาเปิดดูกันปึ๊บ นี่นะครับมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมดูด้านหลังดิ ใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมรางน้ำเดิมน็อตเดิมนะครับสวยงามทุกจุดใหม่ๆทุกจุดใครที่หาป้ายแดงอยู่มาดูคันนี้ก่อนไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ครบนะครับนี่ตัวลากจูงนะครับโอเค เป็นไงคุณผู้ชมฝาท้ายไฟฟ้า มาดูประตูหลังด้านขวากันบ้างครับคุณผู้ชม นี่ครับแผงประตูเดิมๆนะครับ เม็ดอาร์คทุกจุดเดิมสนิทจากโรงงานเลยนะครับรถคันนี้ มาดูประตูหน้าฝั่งขวากันบ้างครับคุณผู้ชม นี่นะครับแผงประตูเดิมๆตัวหนังสือติดครบนะครับไม่มีริ้วรอยการใช้งานเลย สวยสวยมากคุณผู้ชมรถคันนี้ใครที่หาอยู่ไม่ควรพลาดนะครับใครที่สนใจรีบจองเข้ามานะครับมีไฟแนนซ์บริการทั่วประเทศนะคุณผู้ชมจัดไฟแนนซ์ได้เต็มแน่นอนนะครับรถคันนี้ไม่ต้องใช้เงินดาวน์นะครับผมบอกได้เลยว่าขอแค่ลูกค้าไม่ติดบูโรนะครับออกได้ทุกอาชีพนะครับสำหรับเจ้า Honda HR-V ปี 2023 คันนี้นะครับขอแค่รายได้เป็น2เท่าของค่างวดเท่านั้นนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องของเจ้ารถคันนี้กันนะครับว่าใหม่เหมือนสภาพภายนอกหรือเปล่าไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมเราก็มาอยู่ที่ห้องเครื่องของเจ้า Honda HR-V ปี 2023 e:HEV คันนี้แล้วนะครับภายในใหม่ๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมตอนนี้ผมติดเครื่องอยู่นะครับนี่นะครับผมติดเครื่องอยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหมน้ำแอร์นี่เย็นๆอย่างนี้เลยนะครับแอร์เย็นนะนี่ท่อน้ำแอร์นะครับ marking color อยู่ครบฝากระโปรงไม่มีไขนะครับน็อตเดิมสนิทนะครับรถคันนี้ไม่เคยมีเคลมหรือประวัติทำสีมาเลยแม้แต่ชิ้นเดียวนะคุณผู้ชมรถใหม่ๆแบบนี้หายากนะครับ ประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 บาทนะคุณผู้ชมที่สำคัญนะครับประกัน Honda ยังเหลือนะครับถึงปี 2026 เลยนะรถคันนี้นะครับประกัน 3 ปี 100,000 กิโลเมตรนะครับสำหรับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะครับโอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันว่าใหม่เหมือนเครื่องยนต์และด้านนอกหรือเปล่าไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่interior ภายในของเจ้า Honda HR-V ปี 2023 คันนี้กันเรียบร้อยแล้วนะครับโหภายในใหม่มากๆคุณผู้ชมพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับหัวหมอนทั้งสองฝั่งยังไม่แกะพลาสติกออกเลยนะม่านบังแดดก็ยังไม่แกะพลาสติกนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องความใหม่ใหม่แน่นอนนะครับพรมหลังคาไม่มีรอยขีดข่วนไม่มียันเลยนะครับนี่ไฟเปิดได้ปึ๊บ ไฟเปิดปิดได้ปกตินะครับใช้งานได้อย่างปกตินะครับจอมาเป็น touch screen แบบนี้เรียบร้อยแล้วมีบลูทูธ USB นะครับวิทยุนะครับ นี่นะ มีเชื่อมบลูทูธมีแอปพลิเคชันใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นไฟขอทางนะครับ แอร์จะเป็น ปรับแบบนี้นะคุณผู้ชม สวยนะผมว่าเขาดีไซน์ออกมาสวยงามนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ รถคันนี้ยังสวยงามเหมือนป้ายแดงก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชม คอนโซลไม่มีริ้วรอย ปกติสวยงามนะครับ พวงมาลัยเป็น multifunction cruise control adaptive control นะครับ มีการออกนอกเลนด้วยนะ ใหม่จริงๆคุณผู้ชมดูหนังเขาไม่มีรอยเลยนะครับ หนังใหม่ๆกริบๆแบบนี้เลย บีบแตรที นี่เป็นไง แผงประตูก็ยังใหม่กริบเลยคุณผู้ชม มือเปิดไม่มีริ้วรอยเลยนะครับ เนี่ย มือเปิดไม่มีริ้วรอยกุญแจมี2ดอกครบนะครับ อยู่ข้างบนดอกหนึ่งนะคุณผู้ชม อยู่ที่ออฟฟิศดอกหนึ่ง หัวเกียร์ก็ไม่มีริ้วรอยเช่นเดียวกันครับคุณผู้ชมเนี่ย คอนโซลตรงกลาง นะครับ power outlet มีมาให้ตรงนี้นะครับ1ช่องมันจะอยู่ข้างในนิดนึงเลยคุณผู้ชมนี่นะครับ นี่นะ power outlet ส่วน USB จะอยู่ด้านนี้นะครับ อันนี้ปรับแสงของหน้าจอแสดงผลนะครับนี่ปรับแสงลดแสงได้ นี่ครับอันนี้ก็จะลดแสงนี่ครับก็จะมืดไปเลยนะครับเราก็จะเปิดได้ปิดได้อะไรครับปรับตามความชอบของเรานะครับลูกค้าท่านใดที่ไม่ชอบเวลาขับรถตอนคืนแล้วแสงจากเรือนไมล์มันส่องเข้าตาก็สามารถปรับตรงนี้ได้เลยเบาะเป็นเบาะหนังเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมปีกเบาะไม่ล้มนะเบาะใหม่มากๆนะครับไม่มีรอยขาดแม้แต่นิดเดียวนะครับ แต่เจ้าตัวนี้นะครับจะปรับเบาะแบบแมนนวลอยู่นะครับจะไม่ได้ปรับไฟฟ้านะครับคุณผู้ชมโอ้โหแต่ผมบอกได้เลยว่าออปชันมันมาแค่นี้ก็ครบแล้วคุณผู้ชมแบบว่ารถคันใหม่ๆแบบนี้ผมอยากได้เหมือนกันนะแต่ว่ายังไม่มีตังค์ผ่อนตอนนี้ทำงานก่อนนะครับโอเครถคันนี้นะครับอุปกรณ์ครบนะครับหนังสือ book service ครบนะครับสมุดรับประกันยังอยู่ครบรถมือเดียวป้ายแดงแหละคุณผู้ชมไมล์ 9,000 โลเองเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารตอนที่2ครับคุณผู้ชมไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราเข้ามาอยู่ที่ห้องโดยสารตอนที่2เรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหนี่ก็ด้านหน้าก็จะมีช่องเก็บสัมภาระมาให้นิดหน่อยนะครับเก็บเอกสารได้นะคุณผู้ชมไม่ได้ใหญ่มากนะครับแต่ก็โอเคใช้ได้เลยล่ะแล้วก็มีแอร์หลังมาให้ด้วยนะสำหรับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะครับมีแอร์หลังเย็นนะคุณผู้ชมแอร์หลังเย็นเลยนะครับถ้าเกิดเป็นตัวนี้จะยังไม่มีพอร์ต USB ด้านหลังมาให้นะครับคุณผู้ชมแต่ว่าสภาพโดยรวมเนี่ยเบาะเนี่ยครับไม่มีล้มนะครับปีกเบาะไม่มีขาดไม่มีริ้วรอยการใช้งานมีช่องวางแก้วน้ำมาให้ตรงกลาง2ช่องนะครับ ตรงนี้มีให้อีกด้านประตูอีกอย่างละ1ช่องนะครับก็ด้านหลังก็จะมี4ช่องก็พอแหละเหลือเฟือเลยคุณผู้ชมก็โอเคนะครับเบาะใหม่เนี่ยคุณผู้ชมเป็นไงด้านล่างมีพรมรองเท้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะพรมใหม่ๆกริบๆอย่างนี้เลยโอ้แอร์เย็นนะคุณผู้ชมพรมหลังคาด้านหลังไม่มีริ้วรอยกระจกบานหลังก็บานใหญ่นะครับคุณผู้ชมมองออกไปด้านนอกก็ไม่อึดอัดนะครับเดินทางไกลๆเนี่ยผมบอกได้เลยว่าสบายนะครับไม่เมื่อยนะนี่ legroom เหลือเยอะนะคุณผู้ชมโหดูดิเหลือเป็นไม้บรรทัดเลยก็ว่าได้นะนี่ผมไม่ได้ปรับเบาะเดินหน้าถอยหลังนะเมื่อกี้ผมนั่งขับยังไงผมก็เอาไว้อย่างนั้นเลยนะครับ headroom ก็เยอะนะครับ สภาพโดยรวมของห้องโดยสารเนี่ยผมให้แทบจะ 100% ก็ว่าได้เอาสัก 97 98% แล้วกันคุณผู้ชมใหม่ๆขนาดนี้นะครับรถมือเดียวป้ายแดงเลขไมล์ 9,900 โลเอกสารครบคู่มือครบนะครับกุญแจครบ2ดอกหาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมเราไปลอง test drive เจ้ารถ Honda HR-V คันนี้กันว่าอัตราเร่งเป็นยังไงนะครับช่วงล่างยังดีไหมแต่ผมบอกได้เลยว่ารถไมล์ 9,000 โลแบบเนี้ยช่วงล่างยังไงก็แบบดีอยู่แล้วแหละเครื่องยนต์ก็ดีอยู่แล้วแหละไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมเหมือนรถได้รถป้ายแดงเลยใครที่สนใจก็รีบเข้ามาจองนะครับออกได้ทุกอาชีพรถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์แน่นอนนะครับรถคันนี้โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปลอง test drive กันครับไปครับโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มา test drive เจ้า Honda HR-V นะครับปี 2023 คันนี้ครับช่วงล่างหนึบๆอย่างเนี่ยคุณผู้ชมดูดิเบาะเบอร์ใหม่หมดทุกเนี่ย ข้างบนเนี่ยม่านบังแดดเนี่ยยังไม่แกะพลาสติกเลยนะคุณผู้ชมพลาสติกเดิมๆโรงงานเลยนะครับรถคันนี้เลขไมล์ 9,900 โลเท่านั้นโอ้โหอัตราเร่ง โอ้โห อัตราเร่งสุดยอดเลยนะคุณผู้ชมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับอย่างว่าคุณผู้ชมเหมือนรถป้ายแดงแหละเลขไมล์มัน 9,900 โลเองอ่ะ มันก็เนี่ยช่วงล่างก็ถือว่าแบบสมบูรณ์ 100% เลยก็ว่าได้นะครับคุณผู้ชมรถคันนี้หาอยู่ไม่ควรพลาดนะ หลุดเข้ามาคันเดียวนะครับรถคันนี้นะครับผมบอกได้เลยว่าจอดไม่นานแน่นอนนะสำหรับเจ้า Honda HR-V คันนี้นะครับโอเคลองคลิกดาวดู โอ้โหอัตราเร่งเนี่ยคุณผู้ชมสุดยอดไหมครับ โอ้แรงสะใจก็ว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวนี่นะมี Honda Lane Watch มาให้ด้วยนะครับเมื่อเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ นะชัดเจนนะจอใหญ่เต็มจอนะคุณผู้ชมมองเห็นชัดเจนนะครับ นี่กล้องมองหลังนะคุณผู้ชมชัดเจนนะครับเห็นชัดนะ กล้องมองหลังเขาเห็นชัดเจนเลยนะครับ โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปขึ้นหอยดูช่วงล่างของเจ้า Honda HR-V คันนี้กันครับไปครับคุณผู้ชมโอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้เราก็มาขึ้นหอยดูช่วงล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะคุณผู้ชมช่วงล่างใหม่ๆแบบนี้เลยสปริงโช้คเดิมๆเนี่ย marking color ยังอยู่ครบนะครับนี่ครับสติ๊กเกอร์จากศูนย์ Honda นะโช้คเดิมไม่มีรั่วไม่มีซึมใหม่กริบเลยคุณผู้ชมเลขไมล์มัน 9,000 โลเนาะอย่างว่าเนี่ยนะครับช่วงล่างใหม่นี้เลยยางใหม่ๆใช้ได้อีก 2-3 ปีมีแน่นอนนะคุณผู้ชมอย่างนี้เลยเนี่ยเอานิ้วเข้าไปนี่ลึกๆเลยนะครับดอกยางนะครับแผ่นกันรอยด้านล่างไม่มีริ้วรอยนะครับใหม่กริบ catalytic ครบ marking color อยู่นะครับนี่ดูเลยตัวหนังสือติดครบอยู่ทุกจุดเลยนะคุณผู้ชม ยางกันฝุ่นนะครับลูกหมากนะครับบูทปีกนกโอ้โหทุกอย่างยังใหม่กริบอยู่เลยคุณผู้ชมแทบจะได้ผ่านการใช้งานเลยคุณผู้ชมทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะสภาพแบบนี้ น้องๆป้ายแดงเลยคุณผู้ชมใครที่สนใจก็ 097-182-6256 ครับเซลล์เต่ายินดีให้บริการนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปปิดคลิปกันครับคุณผู้ชมไปสรุปราคาค่าตัวนะครับยอดผ่อนว่าคันนี้ผ่อนเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมไปครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับการรีวิวเจ้า Honda HR-V นะครับปี 2023 1.5 e:HEV EL คันนี้นะครับ สภาพป้ายแดงแบบนี้ไมล์ไม่ถึงหมื่นแบบนี้นะครับ หาไม่ได้นะครับ ที่สำคัญนะครับ รถมือเดียวป้ายแดงใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอน ประกันศูนย์ Honda เหลือถึงปี 2026 นะครับ สวยๆ แบบนี้ใหม่ๆ แบบนี้ผ่อนเพียง 14,700 นะครับ รถคันนี้นะครับผ่อนถูกขนาดนี้นะครับ ราคา 800,000 เข้าบาทคุณผู้ชมประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 บาทเลยนะ ใครที่หาอยู่รีบเข้ามาจองกันนะครับ รถคันนี้จอดไม่นานแน่นอนนะครับ มีบริการเซ็นไฟแนนซ์ฟรีทั่วประเทศนะคุณผู้ชม จัดไฟแนนซ์ผ่านส่งรถฟรีให้ 300 กิโลเมตรกันเลยนะคุณผู้ชม ประหยัดจากป้ายแดงไป 200,000 แล้วแถมไม่ต้องใช้เงินออกรถอีกนะครับ หาไม่ได้แล้วคุณผู้ชมรีบเข้ามานะครับรถคันนี้นะครับมีคันเดียวด้วยนะตอนนี้รถคันนี้มีแค่คันเดียวนะครับ ใครที่สนใจก็โทรเข้ามาหรือทักเข้ามานะครับ เงินเดือนหรือรายได้เป็น 2 เท่าของค่างวด ออกรถได้แน่นอน ไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ ผมเซลล์เต่า BIGCAR นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com